พี่พี่มีชุดดีๆกว่านี้ไหม
เอาชุดดีๆกว่านี้เหรอชุดพี่ไม่ดีตรงไหน
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เอาละครับผมคุณผู้ชมครับผมรหัส icebarber เอส ที พี ของเราโดนเกรียนนะครับผมฮะโดนแฮ็กไปเกรียนเฉยเลยนี่แหละครับผมคือความท้าทายใหม่เราจะมาทำการไขคดีธงเป็นเหตุสังเกตได้ครับผมและซึ่งผมจะทำการสืบคดีนะผมว่าใครเป็นคนเกรียนรหัสผมกันแน่นะครับผมผมขอสโคปคนร้ายด้วยกันสี่คนฮะคือเหล่าคนดังที่เอ่อทำการยืมรหัสผมไปถ่ายคลิปนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีท่าปักธงนั่นเองครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณเห็นผมไปเจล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 อยู่โซเฟียตายแน่นอนครับผมมันไม่ใช่ผมฮะมันคือเหล่าคนดังพวกนี้ครับผมอันดับแรกเลยคือการจะไขคดีนั้นเราต้องเรียงจากไทม์ไลน์การใช้ครับผมซึ่งคนแรกก็คือไอ้ตังนะฮะ
ก็ไม่รู้ดีคืออายุอายุอายุอะไรสิบสี่งับ สิบสี่เรียบร้อยโดนคุกแน่มึงมากันเอาทองก่อนปุ้มนี่เริ่มแผนการครับน้องหวานจ้านี่มีโชว์พลังหน่อยนี่ นี่
ไอ้ตังซองดูฮีนะครับผมค่อนข้างที่จะน่าสงสัยครับผมอันดับแรกเลยก็คือชื่อมันครับผมแค่ชื่อมันก็ดูชั่วแล้วครับผมแน่นอนครับผมคนชื่ออย่างนี้น่ะไม่มีทางเป็นคนดีได้หรอกครับผมจริงๆแต่ว่ามันใช้เมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วเลยนะมันนานมากแล้วครับผมเราจะกล่าวหาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ต่อจากไอ้ตังก็ เอ่อเกมนะครับผม
เจ็ด เจ็ด
นี่
เจ็ด โอ้วิ่งหน้าตั้งเข้ามาเลยนะครับ
แต่ผมว่าไอ้เกมก็ไม่น่าใช่นะครับผมด้วยข้อสันนิษฐานของเอ่อผมแล้วผมก็คือคนติดเมียนั้นไม่มีทางแฮกรหัสคนอื่นได้นะครับผมว่างั้นแล้วตัดมันไปครับผมไม่ใช่แน่นอนมันเกี่ยวไหมเนี่ยคุณไม่เกี่ยวไหมวะ ผู้ต้องหาคนต่อไปก็คือไอ้เสือครับผม
เพื่อน อายุไม่สำคัญ กันตลอดไป <laughs> พิมพ์ไม่ได้ไงวะ เยส
ตอบได้โคตรเย็นชา
เดี๋ยวเราโชว์ชาเรื่องเดียว
เอาวะถ้าปักธงมาวะ แน่นอนครับผมจังหวะนี้
แอดเราดีเอ้ยทันทีนะอี เอ้ยพอโชว์
<laughs> ด่าด่าผู้หญิงเลยเอาวะแม่งสุด
พอโชว์โทรหนึ่งทีบอกให้รีบแอดเลยนะ
ถ้าเรียงตามไทม์ไลน์แล้วเสือไม่น่าใช่คนร้ายนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือมีเหตุผลประกอบครับผมเพราะว่าไอเสือมันเป็นคนสงขลาครับผมผมก็คนสงขลาเหมือนกันคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจครับผมมันไม่มีทางเกลียนผมแน่นอนและซึ่งคนล่าสุดเลยก็คือน้องแบ็คนะครับผมฮะไอแบ็คนั่นเอง
เอาละครับ เตรียมนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามดืดปั๊บ อ้าวเงียบกิ๊บเอาเอาว่ามีไผมาเลยเฮ้ยมาแล้วสองสาวมาแล้วสองสาวเฮ้ยเอามาเอามา
ตอนนี้นะครับผมผมว่าไอ้แบ็คนี่น่าสงสัยที่สุดเพราะว่ามันเล่นล่าสุดนะครับผมมันเพิ่งลงคลิปเมื่อเอ่อเมื่อวานนี้เองนะครับผมซึ่งอย่างที่รู้กันดีถึงชื่อเสียงเรียงนามของมันก็พี่น้องมันครับผมไอวินไอแบ็คครับผมพี่น้องมหาปลัยมันเลยไม่น่าไว้ใจอย่างแน่นอนแต่ว่านั้นคนร้ายต้องเป็นหนึ่งในสี่คนนี้อย่างแน่นอนครับผมซึ่ง ตอนนี้คือผมรู้ตัวคนร้ายแล้วครับผมจากพยานหลักฐานที่ผมพบทันทีเมื่อผมเข้าสู่เกมนะครับผมสิ่งที่ผมเจอเป็นอันดับแรกเลยก็คือสิ่งสิ่งนี้ครับผมดูการแต่งตัวแบบนี้ให้ดีครับผมการแต่งตัวแบบไร้เซนส์ไม่มีเซนส์ด้านการแต่งตัวคะแนนแฟชั่นติดลบแบบนี้มีอยู่คนเดียวครับผม ไอ้ตังซองดูฮีแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราลองดูสักคลิปนะครับผมฮะ
ซื้อขายไอดี
มาคลิปนี้แล้วกันนะครับผม
โอ้มันไม่มาว่ะ
ดูการแต่งตัวของมันให้ดีครับผมอ่ะง่ายๆเลยแค่ชื่อมันก็ชั่วแล้วครับผมฮะอ่ะลองอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน
ไปดิหัวร้อนไปดิ
มึงไปเล่นกับพ่อมึงนะ
หัวร้อนหัวร้อน
เด็ก ไม่เป็นไรครับผมคือเด็กมันด่าแทนผมแล้วครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมยังไงก็ต้องเป็นมันแน่นอนดูจากการแต่งตัวคงจะมีน้องๆบอกว่าอย่ากล่าวหาพี่ตังอย่าบูลลี่พี่เขาพี่เขาการแต่งตัวน่ะยังไงใครๆก็ทำกันได้ใช่ไหมแน่นอนครับผมผมมีหลักฐานข้อที่สองที่ผมมั่นใจเป็นอย่างมากครับผมดูนี่ฮะเนี่ยมึงเปลี่ยนชื่อกูด้วยไอ้ตังซองดูฮีชัดเจนหรือยังครับผมผมชัวร์มากครับผมไอ้ตังครับผมเป็น impostor ฮะโหวตไปเลยทุกคนโหวตมันถ้าถามว่าผมโกรธไหมใช่ไหมครับผมแน่นอนครับผมผมไม่โกรธแน่นอนนะเพราะงั้นแล้วไม่ต้องเดือดร้อนแทนผมครับผมผมว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์ไอ้ตังนั่นแหละครับผมซึ่งก็ถือว่าดีเลยนะครับผมไหนๆเราก็เปลี่ยนชื่อมาเลยใช่ไหมเราก็ไปทำการเกรียนคนหน่อยละกันนะครับผมจัดไปเจอกันหูคนนี้ก็มีท่าปักธงนะครับผม ถามหน่อยนะครับผมว่าหมดเท่าไหร่อยากรู้เหมือนกันครับผมว่าหมดเท่าไหร่กับท่านี้นะครับผมละล้านห้ามึงเวอร์ไอหมีแสนห้าไหมก่อนน่าจะพิมพ์สูตรเลยมาตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งเอ่อบอกเขาหน่อยแล้วกันนะครับผมคือผมหมด สองหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับผม <laughs> ราคาเป็นห่างกันเยอะเลยดีนะกูสุ่มตอนโปรลีกโปรลีกแค่หมื่นก็ได้แล้วมั้งรอบนี้ทำไมมันแพงจัดๆเลยครับผมสำหรับท่าปักธงยืนทำอะไรกันเอ่ยทำอะไรกันเดี๋ยวผมแบบปักธงโชว์เลยนะครับผมดูจังหวะนี้ฮะปักธง ไปทีหนึ่งครับผมแม่โชว์สเต็ปไปทีเพื่อรักซองดูฮีต้องฉายครับผมวันนี้เพื่อรักเราต้องฉายครับผมบนหน้าธงนะฮะ พี่ตัง <laughs> ไอ้ตังเพื่อรักซองดูฮีเขาจำมึงได้เขา เอฟ ซี มึงไม่นะเราไม่ใช่ตังถ้ามึงเป็น เอฟ ซี จริงมึงคงรู้ว่าตังคงไม่มีท่าปักธงหรอกมันยืมรหัสกู เอฟ ซี ตัวจริงไหมเนี่ยเราต้องบอกก่อนครับผมว่าไม่ใช่ฮะผมไม่ใช่ตังผมไม่ใช่ตังนะผมจำผิดคนแล้วมั่วแล้วไม่ใช่ตังผมติดตามพี่อยู่ <laughs> ติดตามจริงไหมเนี่ยไม่ใช่บาร์บี้ไม่ใช่ตัง ผมบาร์บี้ ไม่ใช่นะไอ้ตังมันเกลียนรหัสผมฝากบอกพี่วินด้วยนะครับ <laughs> ไอ้วินด้วยฝากบอกอะไรไอ้โลเกตครับผมฮะถามกันแล้วกันนะครับผมบอกว่าอะไรว่า ว่าอะไรให้พี่วินกลับมาภาคนรกวินน้องรักอย่าลืมกลับมาภาคนรกนะ เอฟ ซี ขอมาได้เดี๋ยวผมบอกไอ้วินให้นะครับผมได้เลยไอ้วินมึงดูด้วย เอฟ ซี ทวง นี่ปักธงล้ำๆไปที ปักธงอ่อยไปทีนะครับผมฮะเพื่อน ซองดูฮีต้องได้แฟนวันนี้จริงๆ เอาวะเอาวะสาวๆถึงกับสนใจกันทีเดียวนะครับผมตอนนี้ขอถ่ายหน่อยหุยตังเพื่อนรักได้แล้วเพื่อนสาวขอถ่าย สาวพากูไปไหนก็ไม่รู้แล้วกูก็ใจง่ายตามเข้ามาด้วยเพื่อนรักเพื่อนตัง เขาพากูไปไหนเขาพากูเข้าอุโมงค์เพื่อนเขาพากูไปที่ลับๆล่อๆไม่หรือว่าตรงนี้อ๋อน่าจะขอถ่ายตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะปักธงให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับผม ปักธงไป โอเค เรียบร้อยครับผมให้เขาถ่ายนะฮะ อะไร โอ้ยพี่เอ้า ชิปแล้ว ว่าไงจะถ่ายกับผมเหรอจะถ่ายกับผมทำไมเนี่ยลองถามดูนะครับผมว่าจะถ่ายกับผมเหรอ ฮะจะถ่ายกับผมเหรอ นึกว่าจะถ่ายกระทงให้ตายเถอะเฮ้ยสาวชวนทำคลิปเพื่อรักโอเคเราก็ใจง่ายด้วย คลิปอะไรเอา add มาด้วยครับผม add มาด้วยคลิปอะไรน่าจะเป็นคลิป TikTok ปะ add มาด้วยครับผมจัดไปฮะสาว add มาโอเค นี่กูก็ใจง่ายรับด้วยกูต้องออกใช่ไหมรอเขาเชิญใช่ไหมโอเค ออกกันเลยไอ้ตังเขาเชิญมาแล้วเพื่อนสำเร็จ ดูนะครับผมว่าเขาเชิญมาทำไมนะครับผม <coughs> สวัสดีครับผม ให้ผมช่วยทำคลิปอะไรเนี่ย
เออ
เปิดไมค์ได้ไหมครับเปิดไมค์ได้ไหมให้ผมช่วยทำคลิปอะไรเนี่ย
ก็ พี่พี่มีชุดดีๆกว่านี้ไหม
<laughs> เอาชุดดีๆกว่านี้เหรอชุดพี่ไม่ดีตรงไหนโอเคได้แบบไหนอะ
<laughs> เอาแบบไหนก็ได้อะที่ดีกว่านี้อ่ะ
แล้วชุดนี้ไม่หล่อตรงไหนเนี่ย
ไม่ดี
มันไม่ดีตรงไหนมันไม่หล่อตรงไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ ไอ้ตังมึงต้องดูนะเขาบอกว่าชุดมึงไม่เท่ชุดมึงไม่ดีไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวผมหาชุดใหม่ก่อนแล้วกันนะครับผมฮะชุดนี้มันไม่ดีเนาะมึงไปเปลี่ยนเอกลักษณ์เลยนะตังนะเปลี่ยนชุดกันแล้วกัน อ่าชุดนี้เท่หรือยังครับหืม
เท่แล้วพี่มั้ง
เท่นะ แล้วชุดเมื่อกี้มันไม่เท่ตรงไหนอะชุดเมื่อกี้
ไม่รู้ เอาพี่พี่คิดว่ามันเท่ไหมล่ะ
มันเออพี่ก็ว่ามันก็ไม่เท่มันแบบมันโง่ๆมันกากๆไงก็ไม่รู้อะจริงๆ
งั้นพี่ไปแต่งตัวไก่มาได้ปะ
เอ้าให้พี่เปลี่ยนชุดเพื่อต้องเปลี่ยนชุดไก่อีกแล้วเหรอ
แบบเออเป็นไก่แต่มีท่าปักธงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วไม่บอกแต่แรกเราจะให้เปลี่ยนชุดทำไมเนี่ย
เอา
แล้วไก่มันต้องแต่งยังไงอะครับ
ชุดเริ่มต้นปะหรือยังไง
อ๋อโอเคชุดอดัมจัดไป
ใช่พี่พี่เติมกี่บาท
ท่าเนี้ยนะ
ไดได้นานยัง
ให้ถ่าย
ไม่หนูถามเออหนูถามก่อนว่าได้นานยังหมายถึงได้
ให้ถ่ายให้ถ่ายเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่มา
มันต้องดูช่วงเวลาด้วยพี่
ห้าหมื่น สองหมื่นปะอะไรยังไง
เฮ้ยเกือบถูก สองหมื่นเจ็ด
พี่เติมสองหมื่นเจ็ดบาทนี่นะ
ไม่ใช่สองหมื่นเจ็ดพันเพชร
โอเค กูทำท่าไก่นะพี่ปักธงนะหนูจะนับ
โอเคจัดไป
ใช่ใช่สามกดดูคำว่าสามคือกด
นับตอนสามใช่ไหม โอเค
นัตตี้มึงทำท่าไหนมึงได้ยัง
จัดมา
เชือดคอ
โอเคโอเค มันสั้นไปเปล่าอีอ่ะ
เอาก็ทำหลายๆครั้งก็ได้
โอเคโอเค มาหนึ่งสองสาม
มา น่าจะ
เออ
ได้เลยใช่ไหม
หนูอยากมาเล่นกับพี่อีกอะแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับถ้าพี่ไม่หลับซะก่อนนะครับผมฮะ
คือหนูตัดเจ็บ
ไม่นะหาสาวๆมาเยอะๆนะโอเคนะ
ได้
เยี่ยม เอาแล้วครับผมก่อนจะจบคลิปนั้นขอฝากกิจกรรมฟรีชื่อกิจกรรมหนึ่งหน่อยละกันก็ผมก็เป็นกิจกรรมทายชื่อ brand ambassador คนใหม่ของ Free Fire นั่นเองนะครับผมว่าใครคือเอ่อพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับผมฮะ อ่าสามารถทายชื่อและสกุลได้แต่ก่อนจะทายนั้นเราต้องมีจิ๊กซอว์ก่อนนะครับผมก็คือเราสามารถเอ่อรับจิ๊กซอว์ได้นะครับผมอ่าอันนี้คือแชร์จิ๊กซอว์ถ้าเกิดเราจะแชร์เพื่อนแล้วก็กรอกรหัสนะผมให้เพื่อนแชร์เข้ามาฮะเมื่อครบห้าอันปุ๊บเราก็สามารถนำชื่อมากรอกตรงนี้ได้นะครับผมคือเขาบอกว่าเป็นนักบอลใช่ไหมผมดูจากเงานี้เดาถูกแน่นอนครับผมลีโอเนลเมสซี่ฮะ <laughs> ไม่ใช่โรนัลโดนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดฮะก็ชัวร์ฮะเชื่อผม เพื่อที่จะมารับของฟรีนะครับผมได้บาสเบสบอลฟรีด้วยล่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายฮะซองดูฮีไปแล้วครับผมบ๊ายบาย